อย่างของหนูก็ไม่
เอาไมค์เข้าหน่อยไมค์เข้าหน่อย
ไม่เหมือนคนอื่นสิคะเพราะว่าหนู represent พี่สาว
น้องคิดถึงตัวเองได้เลยไม่จริงๆนะน้องเนี่ยทำเป็นอะไร
หนูก็ยัง
น้องทำเป็นอะไรอ่ะ ได้แล้วเหรอ
ค่ะ
ดีของน้องเนี่ยคือคิดเพื่อตัวเองได้เลย คิดเพื่อตัวเองแล้วลองทำเพื่อตัวเองแล้วทำให้ พี่สาวเห็นนะว่ามัน work ตัวเองทำอะไรอยู่ก็ได้ทำแบบนั้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวสวัสดีทุกคน แว่นสวยไหม โอเคอ่ะเวิร์กช็อปนะครับทุกคนเวิร์กช็อป คราวนี้มานั่งมาเจอบัณฑิตแล้วเนี่ยมาเจออาจารย์บัณฑิตแล้วเนี่ยคุณแบบว่านั่งเรียนข้อมูลอย่างเดียวไม่โอเคเว้ยไม่ได้ คุณจะต้องคิดหัวสมองต้องทำงานและต้องออกมา present ว่าไอ้14คุณค่าที่เมื่อกี้บอกไป คุณดึงอะไรออกมาใช้ได้บ้าง เห็นป่ะ14คุณค่าที่เล่าเรื่อง เนี่ยอย่างที่คุณหมูยังหลุดมาเลยตอนนั่งกินข้าวกันก็บอกว่า เนี่ยดิฉันไปดูเนี่ยชอบ story อันเนี้ย คนรวยชอบ story คนไม่ค่อยมีตังค์เขาก็เปรียบเทียบแค่ต้นทุน เขาเปรียบเทียบเอาราคาถูกก่อนคนรวยมันซื้อ story อย่างเดียว story มาวันๆนะคิด imagination เนี่ยไก่ต้องเป็นแบบไหน ทำไมสิ่งที่คุณคุกมันดีจากขนาดไหนไก่นี่เลี้ยงมา ไก่ไฮโซ ประคบประหงมอย่างดี อะไรเงี้ย ไหนเล่ามาสิคิดนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนมา present ทีละคน เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้นี่ให้แอบดูเฉยๆ ใครยังไม่ได้มาเรียนนี่โคตรเสียดายขอนี้ใช่ไหมคุณหมู
ค่ะ
ได้ข้อมูลคุ้มไปยังไงวันนี้ ความรู้อะ
เกินต้องใช้คำว่าเกินคุ้มจาน
เกินคุ้ม
ค่ะ แล้วหมูอะคุยกับลูกฮาฮา ทำไมไม่มาเรียนก่อนหน้านี้ อันที่หนึ่งอันที่สองอาจารย์บัณฑิตอยู่ตรงนี้ชาแนลอยู่ตรงนี้เลือกอะไรดีวะระหว่างอาจารย์บัณฑิตกับชาแนล
เนี่ย นั่นเนี่ย
ชาแนลพังมาแล้วความรู้ยังแบบไปแบบอย่างนี้เลย
โอ้โห พูดดีมาก
คือ ทำไมไม่คิดอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
จริงไม่เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะติดเรื่องเวลาเขาสอนทำธุรกิจเขาสอนเรื่องอะไร
ใช่
ตัดราคาลูกค้า
ไม่ได้ ส่วนใหญ่อะไม่ได้สอนลูกน้องสอน
<laughs> เอาใจลูกน้องส่วนใหญ่เขาให้ลูกน้องโหวตหรือสักอย่างลูกน้องสอนหมายความไง
ใช่ใช่ พอขายไม่ได้เขาบอกบอสคะ เออหนูว่าสินค้าเราต้องมีโปรโมชั่นค่ะ
จริงนี่พวกคุณนะฟังดีๆผมแน่ใจเลยว่าอันนี้เป็นปัญหาของธุรกิจของคนส่วนใหญ่ เพราะว่าคุณไปฟังลูกน้องคุณเยอะเกินไป เพราะลูกน้องจะมีไอเดียอันเดียว ลดราคา เขาคิดว่าการลดราคามันคือการทำอะไร โปรโมชั่นเนี่ยคือการลดคือทำอะไร
จะทำให้เขาได้ยอดขายและเราได้ยอดขาย
ใช่ ใช่ซึ่งจริงไหมในประสบการณ์คุณอะ
ไม่เลยค่ะอาจารย์
ทำไม เดี๋ยวบอกสิ
มันโปรแล้วก็โปรแล้วก็โปรแล้วก็โปร
ใช่
จนร่วงโป๊ะ กำไรร่วงโป๊ะ
<laughs> ใช่ไหม
และมีความว่า ความรู้สึกตอนนี้โห ไม่เกิน2 ปีต้องทำได้อีก 1,000 ล้าน
1,000 ล้าน
พันล้านเลยค่ะอาจารย์
อันนี้โม้เปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่โม้มั่นใจมาก
มัน มั่น มั่นมาก
โอเค
ถ้าหมูมาก่อนหน้านี้สัก5 ปีอะหมูแตะหมื่นไปแล้วอาจารย์
โอเคความรู้อะไรวะความรู้อะไรเด็ดๆไหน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 เฮ้ยอย่าบอกดีกว่า
สิ ค่ะ
ต้องมาเรียนต้องให้เขามาเรียนดีกว่านะ
ใช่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 
มันแบบว่าอะไรกันอะไรกันแบบว่าอันนี้คนนี้ก็ได้เมื่อวานนี้ไปไลฟ์ทีหนึ่งเงินยังเข้ามาอยู่เดี๋ยวเขาพี่เขามาโชว์
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือว่าคือสิ่งที่อาจารย์สอน
อันนี้ชื่อเต้ยนะครับชื่อเต้ยบราโว
ค่ะสวัสดีค่ะเต้ยบราโวนะคะค่ะก็คือถ้าคิดถึงการเทรดทองคำให้ได้กำไรเทรดปุ๊บได้กำไรปั๊บนะคะแล้วอยากมีกำไรวันละล้านจากการเทรดเหมือนเต้ยก็คือต้องคนเหมือนเต้ยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่มันแบบโปรโมทพี่นะ <laughs> ไม่เป็นไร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 โอเคโอเคโอเค
อ่า ไม่ได้นะ อ่ะ ก็คือว่า
พลาดแล้ว
หยอกหยอกอาจารย์นะคะได้ทีก็แบบเอาสักหน่อยนะ
<laughs> ว่าจะให้โปรโมทเราดันโปรโมทตัวเอง
นะก็เลยจะบอกว่าก็คือตั้งแต่ที่มาเรียนกับอาจารย์เมื่อวานนะคะอาจารย์ให้เคล็ดลับแบบสุดยอดโคตรพรีเมียมเลยซึ่งเราแบบเฮ้ย ถ้าเรารู้เรื่องนี้ตั้งแต่5 ปีที่แล้วอะค่ะวันนี้เรา คือไปไกลมากกว่านี้เยอะมากเลยอะค่ะก็เลยแบบต้องขอบคุณอาจารย์มากที่วันนี้คือแบบเกลาทุกๆอย่างให้กับเต้ยนะคะแล้วก็แน่นอนทุกคนจะเจอบราโวที่ไม่ใช่ชื่อเดิมอีกแล้วแล้วก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วก็จะมีอะไรโคตรพรีเมียมให้กับทุกคนอีกค่ะ
ใช่ แล้วเมื่อวานนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยเมื่อวานนี้เนี่ยไปไลฟ์
ใช่ค่ะ
เรียนจบวันเดียวแล้วไปลงมือทำเลย
ใช่ค่ะลงมือทำเลย
ได้เงินกลับมาเท่าไหร่
โหตอนนี้เงินเข้าไม่หยุดเลยค่ะแล้วก็คือเงินนี่คือแบบเกินล้านบาทแล้วก็ฟรีบวกกำไรเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหดีมาก
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ต้องได้ คนเรียนกับผมต้องได้ผลลัพธ์นี่มอเดี๋ยวมีใครได้ผลลัพธ์อีกนี่ก็ไปทำมานี่คนนี้จำได้ไหม ชื่อพ
ครับ
ลสอขอนแก่นรู้จักว่าแบรนด์สอขอนแก่นนี่เป็นทายาทของสอขอนแก่น
ครับผมอ๋อครับ
ยืนขึ้นอะไรก็ได้
ครับ
เมื่อวานนี้ไปเมื่อวานนี้พี่จับไลฟ์เลยเมื่อวานนี้ผมไม่เชื่อใจเขาเข้ามาใกล้เมื่อ
ครับ
มีสอมีคำว่าสอก็คือสอขอนแก่น
อ่าครับ ครับ
เมื่อวานนี้ผมไม่เชื่อเขาบอกเขาจะไปไลฟ์เดี๋ยวจะไปไลฟ์อาจารย์ เพจไอเพจสอขอนแก่นเองมีคนตามเท่าไหร่
ก็ประมาณ40,000 50,000ครับผม
40,000วันนี้คุณแม่มาด้วยนะคุณแม่เป็นคุณแม่กับคุณพ่อเป็นผู้ก่อตั้งสอขอนแก่นเมื่อกี้คุณแม่มาเรียนด้วย
อ่า ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ คุณแม่บอกอะไร
คุณแม่บอกว่าอะไรก็คุณแม่บอกว่า คุณแม่เขาไปดูคลิปหลังจากที่ผมไปไลฟ์โดยในระหว่างเรียนก็ต้องโดนไลฟ์สดเลยนะครับ ก็คุณแม่ก็ประทับใจมากก็บอกว่าเอ้ยอย่างนี้ก็มีด้วยอะไรเงี้ยก็ได้ไอเดียว่าน่าจะไปทำแบบนี้คือรู้งี้อ่ะ รู้งี้ทำตั้งนานแล้วนะครับประมาณนั้น
เมื่อวานนี้พ่อผมไม่ไว้ใจเขาไงเพราะเขาบอกเดี๋ยวจะไปไลฟ์อาจารย์เดี๋ยวไปไลฟ์
ครับ
กูไม่เชื่อมึง มึงมันนี่เลยไลฟ์เลยผมกดไลฟ์ให้เลยเพจเขาแล้วก็เพจผมด้วยปรากฏว่าเล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยวไปดู Analytics ไปดูไอ้ที่
คือความจริงมันน่าสนใจมากว่าความจริงแล้วเรื่องที่เราไลฟ์เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบคือความจริงยังไม่มีคอนเทนต์เลยยังไม่ได้ขายของด้วยซ้ำเราแค่บอกว่าสอขอนแก่นเนี่ยคำว่าสออ่ะมันมาจากอะไรเราเล่าเรื่องง่ายๆแบบนี้เลยแต่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากเรื่องที่เราเอาไปเล่าอะครับก็คือว่าพอผมไปดูข้อมูลในหลังบ้านของ
เออ เออ
Facebook เนี่ยปรากฏว่าแค่เพจไอ้แค่โพสต์ไลฟ์ตัวเนี้ยมันมากกว่าตัวที่เรายิงโฆษณา ad รวมถึงมีคนมา engage รวมถึงมีคนมากดวิวกด engage กดคอมเมนต์กดแชร์เนี่ยมากกว่าหลายหลายโพสต์ที่เราแบบว่า เคยใช้เงินซื้อมันอีกนะครับ
อ๋อแล้ว
ที่สำคัญคือมีคนมากกว่า
อ๋อแล้วใช้
เกือบ600คนเนี่ยที่ดูมากกว่า1นาทีซึ่งผมคิดว่าการจะแย่งเวลา1นาทีจากคนคนอื่นเวลาที่เขาว่างๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่
โพสต์เราหลายๆโพสต์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะให้ลูกค้าดูได้ถึง1นาที
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวใครที่เพิ่งเข้ามานี่คือทายาทรุ่นที่2ของสอขอนแก่น
ครับครับ
รุ่นที่หนึ่งเขาเรียกรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สอง
รุ่นที่2ครับคุณพ่อเป็นผู้ก่อตั้งครับ
รุ่นที่สอง คุณพ่อเป็นผู้ก่อตั้งนะครับก็รู้จักใช่ไหมสอขอนแก่นเมื่อวานนี้ใครไปดูเพจผมเนี่ยบางคนก็ไปสั่งเพจเขาเลยนะไปสั่งอาหารเพจเพราะให้ราคาโปรป่ะกับลูกศิษย์พี่
ก็ มีตอนนี้ก็ยังมีอยู่เลยนะครับก็คือ
ยังมีโอ้ยมีโปรอยู่ด้วย
ยังมีอยู่นะครับก็มีโปรถึงกุมภานะครับก็ชื่อก็พิมพ์ โปรโมชั่นโค้ดว่าบัณฑิตนะครับ BUNDIT นะครับก็ไป
โอ้โหมีโปรโมชั่นโค้ดบัณฑิตด้วยโอ้โห
มีคนมาขอโค้ดตามรายการมาครับก็มีครับ
ใช่เพจสอขอนแก่นนี่โปรโมทให้เลยนี่นะคุณรู้เปล่าว่าใครลงเพจผมนี่คือก็
ครับ
ใครออกเพจผมธุรกิจออกเพจผมนี่ก็หลายแสนนะ ต่อครั้งอ่ะ
ครับ ครับผม
โอเค อ่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไปได้ละเกินคุ้มละ <laughs> มีใครอีกที่ไปทำลงมือทำแล้วได้ผลคนนี้ก็พูดเก่งมากนี่
อ๋อ
คนนี้ สวยไหม
ค่ะ
คนนี้สวยมาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องบอกเลยว่านี่
ขอบคุณค่ะ
เป็นอะไร เป็นผู้จัดใช่ไหม
แต่สร้างดีเลยค่ะ
รู้จักเดียวหนึ่งไหมเดียวหนึ่งเดียวสองรู้จักปะ เดียวหนึ่งเดียวสองตอนนี้เป็นตำนานแล้วใช่ไหมคุณตอนนี้ถึงเดียวเท่าไหร่ละเดียว12เลยสักอย่าง
13ค่ะค่ะ
13 อ่ะโอเคคุณโน้ตอุดมก็เป็นคนที่น่ารักมากผมก็เคยเจอตัวเขาก็เป็นคนที่เป็นกันเองมากครับตลกมากแล้วก็อันนี้นะคุณรู้ไหมว่าเดียวหนึ่งเดียวสองมีคนนี้เป็นคนผู้อะไรนะ
ผู้จัดการโครงการเดี่ยวหนึ่งกับเดี่ยวสองค่ะ
ผู้จัด การโครงการเดียวหนึ่งเดียวสองคุณดูพูดนี่แบบเหมือนผู้ดีเลยนะตอนแรกผมเจอหน้าเขานี่ว่าเฮ้ยไม่เคยที่โดดเด่นกับตัวเขานะคือว่าป่ะเจอหน้าไม่เคยเห็นใครพูดแล้วดูเป็นผู้ดี นะขนาดนี้
ขอบคุณมากเลย
ช่างแตกต่างจากคุณโน้ตอะไร <laughs>
อาจารย์ไลฟ์อยู่นะ
พูดเล่นนะคุณโน้ต
อาจารย์ไลฟ์อยู่นะ
เขาชอบเขาจะชอบแบบเนี้ย
ค่ะ
แซวๆเล่นๆไม่แต่
เขาเก่งมากค่ะเขาเก่งมาก
แล้วที่คุณช่วยเขาคือทำอะไรอ่ะเดี๋ยวสอนช่วยเขาทำอะไร
ฝ่ายการตลาดค่ะทำบัญชีวางระบบบัตรแล้วก็เป็นประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วก็
โอ้โห
หาฉากทำฉาก
ไอฉากแรกๆ
ช่วยค่ะช่วยทำฉากค่ะไปเก็บกระป๋องน้ำมันแล้วก็มาล้างค่ะแล้วก็มาทำฉากค่ะ
เพจชื่ออะไร
เพจของวันตอนนี้เหรอคะดรวัน Stand Up
อ๋อดรวัน
พูดยังไงให้มั่นใจค่ะ
โอเคสอนเรื่องพูด
ใช่ค่ะสอนเรื่องพูด
โอเค แต่ประเด็นแต่ส่วนใหญ่แล้วจะน่าจะเป็น executive มากกว่านะแบบแนวของเขาอะแนวของคุณมันไม่ใช่แนวของเขาจะไม่ใช่แบบสอนแบบพูดแบบบงเบงบงเบงขายของใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แบบแนวของคุณจะเป็นสอนแบบ executive เขาดูเป็นผู้ดีอะแต่สิ่งแรกที่ผม เห็นจากเขานะก็คือเจอหน้ากันคนนี้ดูพูดแบบแตกต่างจากคนอื่นว่าป่ะ
จริงค่ะจริง
โอเคอันนี้ให้ดูเล่นๆนะครับทุกคนผมต้องไปสอนต่อละนะวันนี้พวกนี้เนี่ยคนนี้เหล่านี้จ่ายเงินเป็นหลักแสนมาครับนะครับทุกคนถ้าคุณอยากจะเข้ามาแล้วถูก train อาทิตย์หน้าวันอาทิตย์สุดท้าย อาทิตย์หน้าอาทิตย์สุดท้ายแล้วผมจะโปรโมทอย่างนี้ด้วยคืออาทิตย์หน้า ใครเข้ามานะผมเปลี่ยนใจแล้ว รับแค่6คนไม่เอาเกินนี้รับแค่6คนคนละ 300,000 แล้ว6คนนี้ ให้สิทธิพิเศษหลังจากเลิกไลฟ์หลังจากคอร์สเสร็จ จะนั่งพาเรือ ไปที่ ของผม
ว้าว
นั่งจากที่นี่ไป 20นาทีนั่งจากที่เนี่ยแล้วไปที่ของผมที่ตรงข้ามคลองเตย บัณฑิตแลนด์ใช่บัณฑิตแลนด์ไปที่บัณฑิตแลนด์เลยนะครับ7ไร่คุณจะเป็นคน6คนแรกที่ได้เห็น ไร่บัณฑิตแลนด์ของผม7ไร่นะครับสวยมากเป็นสวนดอกไม้นั่งเรือไปเลยนั่งเรือไปด้วยกันส่วนตัวนั่งรับเรือนั้นรับน้ำหนักได้แค่10คนนะครับก็เป็น ถ้าใครลงอาทิตย์หน้านะ ลุงก็มาด้วยอาทิตย์หน้า คนละ 300,000 บาทเท่านั้น2วันเต็มรับแค่เป็นแบบระดับเจ้าของธุรกิจเอามาเอาแค่นี้ดีกว่าคนที่เพิ่งสร้างตัวอย่าเพิ่งมาเลยผมว่า 300,000 แกยังไม่คุ้มคุณจะไปใช้ยังไม่คุ้มแต่ถ้าคุณมีธุรกิจแล้วเราเก็ตว่าถ้าคุณแค่เข้าถึงตลาดพรีเมียมคุณเอาไปนะอย่างคนเนี้ยคนนี้มีธุรกิจแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์เขาน้องว่า 300,000 คุ้มไหมอ่ะ คนเนี้ยชื่อมิกกี้
ถ้ามีธุรกิจแล้ว300,000คุ้มครับ
คุ้มแล้วเกินคุ้มแล้วหรอ
เกินคุ้มครับ
นอกเอาไอเดียไปใช้ คิดว่าเอาไอเดียไปใช้เนี่ยได้
ตอนนี้ไอเดียเยอะมากๆครับ คือ สิ่งที่ต้องทำยังมีอีกตั้งเยอะนะครับที่ยัง
ไม่ เดี๋ยวก่อนลืมบอกไปธุรกิจอะไรนะ
อ๋อผมเป็น detailing ครับหรือเคลือบแก้วรถยนต์นะครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วไง Supercar Expert อะ
<laughs> ได้ครับแต่มันยังไม่มีชื่อไงฮะก็คือเป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Mister Mickey Supercar Expert ครับผม
พูดง่ายๆคือเขารับห่อหรือซุปเปอร์คาร์
ใช่ครับรับดูแลซูเปอร์แคร์ใช้ว่าห่อก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช้คำว่าห่อได้ไหม มันเป็นคำไม่ค่อยแพงอะเอาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
ได้ครับ ใช่ครับ ครับมันคือ coating ครับมันคือ coating หรือการดูแลรักษารถยนต์ แต่ในระดับพรีเมียมครับผม
นะเราที่เรียนไปเนี่ยน่าจะไปทำเงินได้
ได้เยอะครับผมเพราะว่าในสิ่งที่อาจารย์สอนมาเนี่ย เป็นความรู้ที่ มีค่ามากครับเพราะในหนึ่งเรื่องของการที่ผมจะต้องไปเปลี่ยนแปลงนี้บอกได้ไหมเนี่ยไลฟ์สด
บอกคร่าวๆเดี๋ยวพี่จะ
อ๋อได้
stop ถ้าเกิดมันแบบว่าเป็นข้อมูลพรีเมียมเดี๋ยว stop
โอเค
พูดไปก่อน
<laughs> อย่างเช่นเปลี่ยนชื่อเราก็รายนี้ไปเปลี่ยนแน่นอนนะครับเรื่องของการ
อืม
ตั้งราคาเรื่องของการ ขาย
อืม
เรื่องของการจัดการกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับที่
อืม
ไม่ว่าจะเรียนมาสูงขนาดไหนผมว่าไม่มี แน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วพวก MBA
ไม่มีใช่ครับ
เขาไม่สอนแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีครับ
สอนแบบนี้ก็อะไรอ่ะเขาอาจจะคิดว่า คนส่วนใหญ่จะรับไม่ได้คนใหญ่ไม่คนที่สอนส่วนใหญ่คนที่สอน ธุรกิจอะตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ เหินห่างจากการ บริหารธุรกิจมานานแล้วส่วนใหญ่คนที่สอนธุรกิจคือไม่ได้สร้างธุรกิจเองด้วยไม่เคยตั้งราคาเอง ใช่ไม่ได้อัปเดตเดี๋ยวนี้ไม่อัปเดตก็คือจบแล้วโอเคใครสนใจนะครับรับเฉพาะเจ้าของธุรกิจระดับเจ้าของธุรกิจเท่านั้นแล้วก็100 ล้านขึ้นไปอ่ะ ถ้ามีมูลค่าธุรกิจ100 ล้านขึ้นไปค่อยคุยกันแล้วกัน จะคุ้มกับคุณเอาอย่างนี้ดีกว่าจะคุ้มกับคุณ ราคาคอร์สครับ 300,000 บาทจริงๆมันคนมาลงมาแล้วประมาณ 2-3 คนเพราะนั้นเหลือแค่ที่แบบประมาณ3ที่นะครับแล้วก็ถ้าเรียนออนไลน์ก็ 60,000 บาทนะครับเหลือ 58,888 วันนี้ราคาพิเศษ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวจะกลับไปสอนต่อนะครับแล้วใครมาก็ถ้าเกิดใครมาอาทิตย์หน้าจะพาขึ้นเรือไปที่บัณฑิตแลนด์นะครับบัณฑิตแลนด์ที่ที่ผมเพิ่งซื้อใหม่คุณจะเป็น <laughs> อะไรนะ คนอยากไปด้วยอ่ะ <laughs> วันนี้ ที่ผมเช่าเรือมาตอนแรกจะไปวันนี้แต่โอ้โหเมื่อวานนี้ดูสภาพตัวเองไม่ค่อยไหวเลยเว้ยเมื่อวานนี้แบบว่า พอสอนเสร็จนะผมแบบนอนเลยอะโคตรเหนื่อย <laughs> โคตรเหนื่อยโคตรสอนทั้งวันนี่เหนื่อยมากนะเว้ย อาทิตย์ที่แล้วยังมีลุงมาช่วยสอนโอเคอาทิตย์หน้าลุงก็จะมาช่วยสอนนะครับรับแค่6คนเท่านั้นแล้วเราจะนั่งเรือไปที่บัณฑิตแลนด์ด้วยกันคุณจะเป็น Exclusive มากคู่ชุดแรกๆที่ได้ดูบัณฑิตแลนด์แล้วเราเจอกันนะครับบ๊ายบาย
บาย
เอาบ๊ายบายหน่อยเร็ว โอเค